กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบพ้อกับช่องลุงจันทร์อีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องกันเนาะตอนนี้ลุงจันทร์ก็มากับลุงใหญ่อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องกันเนาะเดินทางมาทางบ้านโนนยางพ่อแม่พี่น้องกันก็มาแวะเยี่ยมยามถามสาวพิมพ์เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาทักทายสบายดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าลุงจันทร์ก็บ่ได้มานานพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง ว่าน้องพิมพ์เพิ่นอยู่เฮือนหรือว่าไปใส่พ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดย ตอนนี้ก็ลุงจันทร์มาฮอดจอดถึงบ้านของสาวพิมพ์ได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยตอนนี้ก็สิไปทักทายเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวพิมพ์โดยสบายดีโดยี
โดยสบายด
มื้อนี้สวยเป็นพิเศษไว้มื้อนี้ สิแต่งตัวไปใช้งามแท้
โอ้ โอ้แต่งตัวถ่าเจ้าแล้วเนาะ
เออก็คือคักเนาะมื้อนี้เฮงคือคักอีกเทื่อนึงมื้อนี้ก็ได้
บ่ได้คือแล้วเนาะ
โอ้ได้
บ่ได้คือแล้วคิดฮอดอยู่พอขาไก่
โอ้เมนอยู่พอข้าไก่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ฮะ
บ่
โอ้
กำลังว่าหนองน้ำน้องแดงหากอาบน้ำแล้วสักเครื่องแล้วแล้วก็อาบน้ำ
โอ้ซักเครื่องได้แล้ว
โดยดิ เขามายันฝนตกหำ
โดย ใช่สะทางน้อง เอมมี่ได้สะ
เพิ่นมาจอบไม่ใหญ่เพิ่น
โอ้มือจอดแม่ใหญ่ไก่บ่เฮือนแม่ใหญ่เพิ่นน่ะ
โดย ก็บ่ได้ไกลปานใด
โดยบ่ได้ไกลปานใดเนาะ
สบายดี
กับบ้านนุ่นยางนี่บ่
สบายดี
โดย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 นะ
ฮะ
แม่ใหญ่อยู่บ้านนุ่นยางนี่บ่
กับเก้าของแนวแม่ข้าพเจ้านี่
จันสัมภาษณ์เลย
โดยแม่ของเจ้าเนาะ
โดย
อยู่ในบ้านนี่แหละ
โดย อยู่ในบ้านนี่แหละ
โดย ก็มาเป็นไง ชีวิต กับผู้บ่าวผู้แพ้ว
โอ้ยก็ ซื่อๆอยู่แค่แนวบ่คบไปเนาะ
ซื่ อซื่ออยู่บ่
โดย
เอายังบ่ได้คบไผเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่กับอีกอย่างข้อยก็บ่คิดอยากคบเลยนะ
โอ
โดย้โดย
หรือว่าปิดหัวใจไว้แล้ว
ปิดละ
ปิดแล้ว
โอ้เพิ่นบ่
ถึงว่า
ปิ
แซว
ดไฟนี่บ่หรือว่าจังใด
ปิดไฟนี่ถึงแซวก็แซวไปซื่อๆ
โอ้แซวไปซื่อๆเนาะ
โดย
หรือว่ามีคนมาปั้นหัวใจไว้แล้ว
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย แต่ว่าก็บ่ได้เคยคิดจริงจังเลยนะ
โอ้โดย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 
คิดแต่นำลูกนี่ก็พอแล้วฮะ
ลูกเฮ้ยเป็นจะเป็นจังไดลูก
สิเป็นจังได
คือว่าคิดจ้ะ
เอ้าโอ้ยหัวใจมาอยู่นำลูกครับพี่เบิด
โอ้
โอ
ลูกสาว้บ่
โดย
อื
บ่วุ่นวายนะดอกผู้บ่าวผู้แพ้วนะ
ม อืม
เออเนาะอัน
ยันว่ามีอยากให้มีผู้พระเหตุพระสร้างนะจังซั่นนะ
เนาะ
บ่อยากได้เนาะ
บ่
อันขออนุญาตถามเด้อ
อืม
โดย
ขออนุญาตบาดคำ อัน ให้ห้องใดเนาะเอื้อยหรือว่าน้องน้องเนาะหรือว่าในใดหรือว่าห้องในใดเด้นี่
เอื้อยกาดได้เจ้า
เอื้อยก็ได้เนาะ
โดย
เออขออนุญาตเด้อเด้อ
โดย
ว่าเอื้อยนี่ได้อยู่กับไผเด้นี่เนาะมีครอบครัวบ่หรือว่ามีเลย
อยู่ บ่มี
บ่มีครอบครัว
แต่กี้มีแต่ปากแต่เพิ่นเสียไปแล้ว
โดย
อื มเคลียร์ไปแล้ว
เสียไปจักปีแล้วเนาะ
4 ปีนี่แหละได้
4 ปีวันนี้เอื้อยอยู่กับไผ
วัดลังเทื่อกับลูกมานอนนำแม่แล้วก็นอนผู้เดียวในนี้เพราะว่าแม่ก็เมื่อยหนัก
โด
อืม
ยแม่ก็เฒ่า
โดยแม่ก็อายุหลายแล้ว
โดย แม่เอื้อยย้ายลงมาอยู่นี่จักปีแล้ว
3-4 ปีนี่แหละได้
3-4 ปี
โดย
โดยมาอยู่นาบ่หรือว่าไง
เฮือนก็แม่นหน้าก็แม่นอยู่จังได
เฮือน อยู่นี่เนาะ
โดย
อืม
โดย
เฮือนก็อยู่นี่หน้าก็อยู่นี่แหละเฮ็ดได้มันบ่มี
มันบ่มีเนาะเยอะเนาะ
อื ม
โดย
ทุกข์ยากเนาะ
ถูกยากปากหมอง
โดยเฮือนเบิดพี่น้องหอมๆเลยพี่น้อง
อืม
หอม
หอมๆโดย
โอ้แม่ซ้ำเถียงนานะเนาะ
เฮือนนี่สร้างก็แต่อยู่กับผัวหรือว่าหากันย้ายมาเนี่ย
แต่สร้างกับผัวน่ะมันเพลแล้วเพราะว่าพามาเหี่ยวนี่ปูเพราะว่ามันบ่มีเงินซื้อแป้นอันนี้เงินชาวนวลมาซอย
โดย
โดย
โอ
กับพามาหกมาเหี่ยวนี่เงินชาวนวลเบิดแล้วก็
้ อ๋อ
ไปสลาเซลนี่ก็เงินบ่าวพามี
โดยพี่น้องโอ
อื ม
โดย้วัดห้องน้ำคือการเงินบ่าวพามี
เพิ่น
อืม
โดย
มันซอย
โดยโดย
เพิ่นได้เข้ามาสัมภาษณ์แล้วผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้เข้ามาซอยแล้วเนาะซอยเป็นบางส่วนหากจะได้แต่ว่ายัง
โดย ซอยเป็นบางส่วน
โดยแต่ว่าเพิ่นซอยไปแล้วก็ยังเอื้อยนี่แบบว่ามีครบถ้วนแล้วบ่พร้อมเพรียงแล้วบ่หรือว่ายังขาดเดือยังหลายอยู่
ว่า หม้อหนึ่งหม้อแกงเพิ่นก็ซื้อให้แล้วแล้วก็หวดมวยเข่าน้ำซ้ำปลาเข่าก็ยังเข่าเปล่าเดียว
โดย
โอ้โดย
โดยเพิ่นเข้า
ข้าวสารกะ
ข้าวสารเนาะ
มาเยี่ยมเยือนแล้วเนาะ
โดย
โดยพี่น้อง
ขาดก็ ถ้าแต่ว่าขาดนั่นก็ยังเข่าหั่นแหละยังเข่าเป้านึง
อื
ข้าวสารนั่น
มโดยโดย
เพราะว่าชาวนวลเนาะซอยก็ ชอบน้อยหั่นนะข้าวสาร
โดย การเป็นอยู่นี่ก็เอื้อยขาดกันเคินบ่หรือว่า
ขาดหั่นแหละ
ขาดแล้วเนาะเพราะว่าบ่มีเสาหลักเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเพิ่นบ่มีเสาหลักพี่น้องเพิ่นอยู่ซ้ำว่าผู้เดียวนะเนาะ
ขาดหั่นแหละ โดย
โอ้
สำวาโตผู้เดียว
โตผู้เดียวพี่น้องเพิ่นอ
อืมโต
โดย
ยู่โตผู้เดียว
ผู้เดียว
คือลูกก็คือนั่นนี่แหละ
ลูกก็ยังน้อยบ่เอ้ย
ก็8 ปีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้8 ปียังซอยเวียกบ่ได้เนาะบ่ได้บ่ได้เด็กน้อย
ยังเพราะว่าคนใจบ่ชัดชื่อหยอกไปกินแห้งเพราะว่าบ่มีไผแต่เฮือนเจ้ากายมาหัน
โน ไปพุ่นบ่
โดย
โน
ก็เลยบ่อยากเว้าหลายเว้าผันลูก
โดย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 
อืม เด็กน้อยเนาะคือว่าเนาะ
โดยเพราะว่าพี่น้องกันเอง
ลูกของเฮาก็ยังน้อย อืม
โดย
แต่เข้าใจว่าชัดชื่อกับเฮาก็ขอให้เทวดาพาแทนผู้แหละ
เออ
ที่ขอให้เทวดาพาแทนที่ให้เพิ่นเป็นอันพยานให้ข้าพเจ้าหั่นนะ
โดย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 
ว่าคนใดใจบ่สัตย์ซื่อหั่นนะ
โดย บ่สัตย์ซื่อแบบใดแบบว่า
อ้าวแบบว่า
เพิ่น
เนี่ยลูกข่อยนี่นะเลี้ยงลูกไม่แอดนะบ่ได้กินแห้งลูกคนอื่นไปกินแห้งหั่นนะ
เออ โดย คนอื่นเอาไปเนาะคนอื่นเอาไปใช้
โดย คนอื่นเอาไปใช้
โอ
แต่
้
อืม
บ่แม่นไผกับ พี่น้องตัวเองแต่
พี่น้องตัวเอง แต่ว่าคนเลี้ยงนี่แม่นเอื้อยเลี้ยง
ก็เลยบ่อยากว่าหลาย
เนาะ
ลูกเจ้า
บัดเลี้ยง
บัดเลี้ยงกับเลี้ยงบัดกับลูกเจ้าบางทีก็ตะกี้เขาก็หลักเอาไปกรุงเทพพุ่น
โอ
แต่คอยยัง
้
เรื่องแต่ละคอยบ่อยากเล่าไป สองเถื่อเอาไป
โดยโดย
อืม
คือตอนนั้นคือกัน
โดย
ว่าไปตัดผมไปหอนเห็ดยังหอนหลักแปดซะ
โด
อยู่ในชิโนก็มีเมืองตัดผมคันบ่อยากหลักเอาไปคันนั้นบ่มีพามีแล้วก็แล้วกับอะไรก็
ย
คันบ่มีพามีกับสารพรแล้วก็แล้ว
โด
ก็นะ
ยเพิ่นไปตามมาให้บ่
ไปตามมาให้
โอ
โด
เพิ่น้ว่าของแนวมีเพจเพิ่นเด้
ย โดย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 
ว่า ใช้อยู่ในใช้กระทอนนี่มีเด้วะ
อืม
น้องมีเด้วะพามาตัดผมอยู่ใช้อยู่หลักแปดออกไปเห็นยังหอดหลักแปด
โอ
โดยโดย
คันนั้นบ่อยากหลักเอาลูกข่อยหนี
้
อ้าวอยู่ห้านบ้านเฮาก็มีแล้ววะห้านไอ้หนาฮะตัดผม
โดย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 
แม่น
บัดเดี๋ยวนี้นั่นลูกของเอื้อยนี่อยู่น้ำเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ
ว่าลูกเป็นไข่โดยอยู่น้ำเพิ่น
ผู้หญิงผู้ชายลูกเจ้าน่ะโอ
ผู้หญิงคน
ผู้หญิง้พี่น้อง
ผู้หญิงเนาะ
เดียว
ผู้หญิงคนเดียวโอ
โดย เจ้าก็ห่
หากคอยบอก
้
วงกันเนาะคือว่าแม่นความเจ้าอยู่เนาะ
ปาก ห่วงหันแล้ว
แม่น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 
ต้องเพลงกันเนาะ
แต่ปากไปผัด
หัวอกของแม่เนาะพี่น้อง
เพราะว่าปากไปผัดกระทบกระเทือนถึงลูก
อื
แม่นแม่น
ม
ก็เลยบอกปาก
แม่นแม่น
โดย
โดย
หากขอให้คุณพระคุณเจ้านี่แหละขอให้มาปกปักรักษาลูกข้าพเจ้านี่แหละ
เนาะ
ตอนนี้แล้ว
เลี้ยงลูกมาก็ หักแพงเนาะ
หักแพงแล้ว
อยากดูลูกไผกับไผก็หักพี่น้อง
ลูกคอยพระลูกผู้เดียว
อื
แม่นแม่น
ม
ผู้เดียวอันนั้นวะ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่า สิไปทำนองแบบว่า เอื้อยนี่ก็ทุกข์ยากเนาะ
ถูกยาก
แบบว่าเพิ่นน่ะสิมีแน่น้อยนึงบ่
เพิ่นน่ะสิมีในนึง
มีแล้วบัดนี้แล้วทางที่เพิ่นเอาไปนี่คือสิบอกว่าเด็กน้อยเขาก็บ่ฮู้เนาะแบบว่า
อืม
เด็กน้อยเขาก็บ่ฮู้
เออไปกินขนมหรือว่าไปหยังเขาก็ไปเนาะ
กินขนมหรือว่าไปยังก็ไปคือจังซั่นแหละฮะ
อืม
โ
อื
ไปฮอดหลักแปด
ม
ดยโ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 ดย
ผู้
โดย
คันบ่มีพามีกับอะไรก็ชาวลำพรแล้วก็แล้ว
โอ
โดย
ไปเฮ็ดห้ยังฮอดหลักแปดเจ้าอ่ะ
โดยแม่นพี่น้องโอ้หัวอกของพ่อแม่
คันบ่อยากอันกรณีนั่นนะ
แม่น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 
แต่บ่อยากเว้าเห็นลูกอะไรก็ยา
ขอเพียงแต่เห็นลูกเนาะ
อืม
ขอเพียงแต่เห็นลูก
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
หักเทวดาพาแทนผู้แหละ เป็น
แม่น
อืม
พยานให้ว่าผู้ใดใจชัดชื่อว่า ผู้ใดใจบ่สัตย์ซื่อเป็นพยานให้ข้าพเจ้านี่แล้วว่ะ
โดย แม่น
โดย
เห็นใจเพิ่นได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้เลี้ยงลูกมาเพิ่นก็ฮักแพงเนาะลูกไผไผก็ฮักเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าลูกเพิ่นก็ เด็กน้อยเนาะยังบ่ฮู้ภาษาหยังของเด็กน้อยเนาะแบบว่าเออผู้เพิ่นมีฐานะแน่มีอยู่มีกินขนมขนมยั่วเด็กน้อยไปสินะเพิ่นก็เลย
โดย โดย
เด็กน้อยก็จักเขาสิคิดอะไรเขาก็ไปนำแต่ว่าแม่เพิ่นนี่นั่น
เด็กน้อยมันก็ไปนำเนาะ
โอ้ยเศร้าเลยพี่น้องเพราะว่าอยากให้ลูกลงมาอยู่นำเนาะ
โดย
โ
อื
เพราะว่า
ดย
ม
ทางนั้นก็อยู่น้ำแม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาเงินให้เทอละแสนสองแสนว่าหันเด็ก
โดย
แนวหยั่วใจเด็กน้อยไว้อยู่
โอ
โดยเพิ่น้มีเพิ่นก็ยั่วไว้เนาะ
เจ้าบ่อยากให้เจ้าบ่อยากให้ยั่วเนาะเจ้าน่ะอยากให้
หยั่วไว้ โยลูกไผไผสิให้หยั่ว
แม่นอยู่บ่อยากให้ยั่วพ่อพี่
แม่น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 
ข้อยก็อยาก
น้องอะเนาะ
ข้อยหัวอกข้อยผู้เป็นแม่นี่ไผอยากให้บ่อยากให้ลูกลง่มาอยู่นำ
แม นทุกข์ยากก็อย่าให้ลูกอยู่นำเนาะ
อยู่นำบัดเวลาข่อยเป็นหันเป็นนี่กลางคืนได้สักข่อยกระเถาแล้วเพิ่มเพิ่มเพ
แม
มคืนแนวนี้แหละ
โอ่
นแม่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 นพี่น้อง
้โดยโดยโดย
แบบว่าเพิ่นก็อยู่ไกลหมู่เลยพี่น้องเพื่อนเพิ่นก็อยู่ไกล หมู่
นอกอยู่นอกทุ่งนาพี่เนาะ
อยู่นอกหมู่อยู่นอกทุ่งนาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
เพราะว่าตะกี้กา
เนาะพี่น้องเนาะ
ไล่ข่อย
เพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
นี่อยู่ตะกี้เขาไม่ได้รถจักรไอ้ห้างพัวข่อยผู้ตายนี่เด้ยังแต่หมวกมัน
โอ
อยู่ผู้เดียวเพิ่นฮ้องว่าลูกเพิ่
เพ้ราะว่าว่าแยงไว้เบิ่งนี่
โดยโดยโดย
น
แล้วก็เอานี้แม่ว่ารถมูลแม่มึงนี่
8 ปี
โอ
บ่แม่น
แต่ว่าม
้
รถมูลผัวมึงแต่มูลแม่กูนี่ว่าเอ้าขอโทษนะหลายๆ FC
ีผู้เอื้อยน้องเพิ่น เฮาก็บ่ฮู้จักกัน
โดย
เขาแต่ว่า
เนาะก็บ่ฮู้
มูลแม่กับมูลแม่กูกันเดียวกันนั่นว่าออกแต่หูฮีเดียวกันนะว่านี่ขอโทษหลายๆผู้ไ
<laughs>
ลูก
ปนอนอยู่เดินขยะน้ำหลายๆผู้
โอ
คือสิแม่น้อายคนแล้วว่าจะมาปลุกให้นี่
อืมอืมอืม
หลายคนเว้า
โดยโดยโดย
ลูกอยู่นำ
เจ้าว่าไปนอนพุ่นน่ะ
ไปลง
ว่าลูก
อ้าวเพื่อนไหลนี้บ่มีบ่อนนอน้กลางเว้น
โอ เพิ่นได้นี่
พี่น้อง
โดย
กับพี่น้องบ่ได้นี่หรือว่าจังใดแม่โอ้ญาติพี่น้องกันไล่เจ้านี่เนาะ
พี่น้อง เอ้ยคิง
บ่ฮู้ว่า
โอ้เอื้อยเนาะ
ซอย ได้ใดเนาะ
โดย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 
โดย บัดไหลข่อยนี้แล้วพันเอาลูกข่อยหลักหนีป่า
น้อย เพิ่นก็
โอ
ข่อยก็ไปเอา
ได้มีกิน
้
ข้าวแหละพี่เมยว่ากูหาแน่ว่าเอาลูกกูไปห้องหมอนำแน่เพราะว่า
ไปเนาะ บ่จักว่าสิ
อ
เอาให้แม่กูเบิ่งให้ก็ได้
ืม
ได้มาแต่ว่า
ลูกมึงนั่นวะเขาเดียววะ ก็ไป
โดยโดย
พ่อแม่พี่น้องได้
ข้าพเจ้าก็ได้แล้วก็
โดยโดยโดย
ฟังได้เห็น
มาแล้วหาลูกบ่เห็น
ได้
โอ
มา
หาว่าในใช้ลูกเฮาได้แม่ตู้วะ
้โดยโดย
เนาะ
แล้วก็บ่บอก
โดย
คนนั้นเพิ่นบ่ให้บอกเด้
ได้ ทายสัมภาษณ์
อืม
เฮาหา
ไปแล้วก็ได้ฮู้ได้ทราบ
หอบลอลองลอลอง
โดย
เมื่อยหาแล้วก็ไปเบิ่งเทียน
พร้อมกันกับลุงใหญ่นี่
จังฮู้แล้วว่าจะหาพี่เมยว่าเขาเอาไปแล้ววะ
โดยโดยโดย โอ
บัดแล้ว
้
เมื่อยหาเด็กไปเบิ่งเทียนฮอดเพราะว่าฮอดหมุกแหละ
อืมฮอดหมกเลยติ
เถื่อที่หนึ่งนะซัมนี่ บัดเถื่อที่หนึ่งนะกำลังเฮียนอย่างบัดไปเถื่อที่สอง โอ้จนว่าได้6 ปีละไปนะ
โอ้6 ปีโดยโดยโดย
นี่คือสภาพรอบๆเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สองเถื่อนี่แหละ
อื
จนเถื่อที่สาม
ม
มา
นี่เด็กจนว่า
ภาพ
ตัว
หม่อง
ว่าลูก
เรือนเพิ่นพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นก็
ข่อยเป็นไข้นั่นนั่นแนวนี้
โอ้
มีแต่เนาะ
โดยโดยโดย
ว่าเป็นไข้ก็ได้ห้องหมอ109 นี่ก็มี
ลุงใหญ่กับเรือนย่างไป ย่างจากข้างๆจะ
โดย
สิไปยังหอด
มันมีขี้ตม
หลักแปด
เขาพา ลักลูกเจ้าไปเนาะ
เรือนเพิ่นอยู่พี่น้อง
โดย
พี่น้องลักลูกเจ้าไปเลี้ยงมาซั่นซะ
ยังรอบเรือน
คะแนนบ่อยากหลักนะ
อยากได้เนาะ
ไก่หมู่เพิ่นอยู่
โดย
อยากได้ลูกสาวเจ้าไปอยู่นำ
ผู้เดียวเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่
เลี้ยง
โดย
เพราะว่าเห็น
หม้ายเนาะ
เจ้าทุกข์ยากบ่มีเลยอยากยั่วลูกเจ้าไปบัดนี้
ข่อยยังเครียดอยู่ตัวนี้นะฮะ
เออ
กูแหละขอโทษน้ำละลาย FC กูแหละจนข่อยสิ้นลมหายใจข่อยยังบ่ลืมตัวนี้นะ
โด
โด
อันเรื่อง
ย
ยโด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 ย
นี้นะ
โดยโดยโดย
ข่อยหา จนหมดลมหัวใจข่อยไปข่อยก็ ข่อยยังบ่ลืมข่อยยังลืมบ่ได้อันเรื่องนี้นะ
อื
โดยโดยโดยเห็นใจเห็นใจ
ม โดยโดย
โดย
เจ้าก็คิดฮอดแล้วลูกเนาะคือว่านะ
คิดฮอดนั่นแหละคือจังซี่แหละไฟจะบ่ให้ลูกมาอยู่น้ำคือจำนวนมาแล้วเจ้าก็คอยหยั่วเอาลูกมาอยู่น้ำหยั่วเอาเฮ็ดจังได
อืม อืม โอ้
ทางนั้นหยั่วไว้อยู่
โอ
โดยเด็ก้น้อยเนาะ
โดยเด็กน้อย
เว้าพื้นว่ายั่วเฮาก็ยั่วมีแต่ปากแต่ความเว้าเนาะ
หยั่วมีแต่ปากความเว้า
บัด โดยโดยโดยมันบ่มีสิ่งที่ยั่วเนาะ แต่ว่าเพิ่นบัดมันมีฐานะแน่พี่น้องมีแบบเด็กน้อยมักแน่นะเนาะเป็นขนมนมเนยหรือว่าเป็นแนวเบิ่งเนาะ
โดย
โดยเป็นแนวเบิ่งแนวหยังคือโทรศัพ
แม่นแม่นโทรศัพท์
ท์เอาโทรศัพท์หยั่วอยู่ลังเถื่อ
ยาเอื้อยบ่มีโทรศัพท์บ่
นี่ก็มัน ถึกน้ำตอนยำดำนาเลย
โนโทรศัพท์
อื
โทรศัพท์อีห้างนี่แล้วแล้วก็
เพิ่นก็ตายแล้วพี่น้องโทรศัพท์ห้าง
มโทรศัพท์ก็ตายไปพี่น้อง
มันก็เปิดบ่ได้เลยนี่
โอ้โทรศัพท์เพิ่นตาย
แล้วก็เอาโทรศัพท์ตัวยังหยั่วหนละตะกี้คือกันลูกข่อยมากรุงเทพใหม่ๆแม่วะเจ้าได้ยังแหน่ให้ลูกแหน่วะ
อืม
เว้านะคันผู้ใหญ่บ่บอกแล้วมันสิเว้าบ่ลูกข่อยนะ
โดย
โด
โดยโดยโดย
ยโดย
แม่ก็บ่มีหยังแล้วให้เว้า
อื
บ่ให้
ทุกข์ยากเนาะ
วะ
มโดย
บัดหมู่ท่านเพราะว่าวะอีบ่มีหัวคิดปัญญาวะอีบ่มีมันสมองวะห่วยอันนี้ก็
อืม
ขอโทษนั้นละลายวะมีมันสมองแต่มึงหั่นแหละวะมีมันสมองอันเป่าหูผู้อื่น
อื
เอาให้ไปเว้าอันกับแม่เขาฮะ
ม
โด
ว่าในใดวะมันก็เว้าคือมึงเว้าอะไรวะ
ยโดยโดย
โดย
อันนี้แหละก็ผู้ใหญ่และหยกแง่เว้ามันจังเว้าเนาะ
โดยโดยโดย
ลูกพนาน้อยๆหนึ่ง
โดยโดย
เนาะพี่น้องนี่ก็เพิ่นก็ได้
คือจังซี่แหละตอนประตูยังบ่ได้ใส่กระแจนคือกัน
เล่าชีวิต
อืม
เอ้า
เพิ่นมา
หมัดว่าจบเจืออะไรไปลูกการับจ้างมานะเห็นแก้
เนาะ ลุงใหญ่ก็ได้มา
ตอนยังบ่ได้ใส่กระแจนะ
โอ
สุเพิ่นก็เห็นงับขึ้นงับลงสุเพิ่นวะ
้ โดย
ประตูรุ่นบูฮานนั่นนั่นแนวนี่ไฟได้สิบ่จักข่อยก็ใหญ่ปานนี้แหละเนาะ
อืมโดยโดยโดย
และเพราะว่ายังเห็นแก่คือเก่าประตูนะ แล้วคนในสวนไก่นี่ไฟมาลูกกับลูกโตว่าเอ้ย หักบอกข่อยบอกก็จะบ่โยนความผิดให้ลูกแต่ข่อยก็ซื้ออยู่ข่อยฮู้แล้ว
โอ้โดยโดย
ปกตูบงการนะ
โดย
คือมื้อนั้นแหละกำลังย่างหอดพี่ ย่างหอดเทือนข่อยบีบกระแจเลยกลับคืน
กลับคืนเนาะ
โดย
โอ้ เป็นจังไรก็ขอให้ยั่วน้องมาอยู่นำ
ข่อย หยั่ว
น้องพิมพ์ได้เนาะน้องพิมพ์เนาะ
โดย
โดยทางทีมงานเฮาก็
หยั่วเขตจังได้ทางนั้นหยั่วไว้อยู่
โอ้ก็เอากำลังใจให้เจ้าเนาะ
คือจังสั้นบัดข่อยไปน้ำกระยัดแต่เคิกเวียก
อืม
ล้างถ้วยล้างบวงให้ชุมเพื่อนล้างเถื่อ
อืมโดยโดยโดย
หัว เขาจนได้ลงเว้าแล้วเธอหนึ่ง
อืม
เออวะเออวะคันนั้นลูกกูบ่มีความสุขในชีวิตกูบ่มีความสุขดอกวะเว้าไปในนี้แหละ
เออ
FC เอ้ย
โดย
ขอโทษนละลายผู้ใหญ่หลายๆค่ะ
โดย
แนวอยากให้เนาะ
ก็คืออยากให้เนาะ
ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนาะ
โดยโดยโดย
โยเว้า
คืออยากให้กับบ่ติภัยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดยทั้งลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องทางเอื้อยพิมพ์เพิ่นก็
แต่ก็เลยบ่อยากเว้าหลายซื่อ
ได้ อธิบายออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เรื่องอิ่มอกอิ่มใจของเพิ่นเนาะ โดยภายในมื้อนี้เพิ่นก็อิ่มอกอิ่มใจหลายเพิ่นก็เล่าออกมาให้เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สะสางออกมาที่เก็บไว้ใน
สะสางออกเบิด
หัวอกของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเว้าให้ลุงจันทร์ฟังแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย
คือว่าซั่นจ้ะ แล้วก็ ว่าลูกเป็นไข่ห่วยนี่ก็สองสามเถื่อไปเอาเนาะ
โอ
ป้าโตยังบ่มั่นมกมั่นใจเนาะนี่ก็
้ โอ้ย
เหตุงานใช่นี่อันเจแล้วแล้วก็เหตุงานล่างกระตุกน้ำนี่เด้
โดยโดย โอ
แล้วก็ห่วยมาเบิ่ง
้
ผัดชื่อตั้งให้ลูกข่อยลูกข่อยน่ะยังเจ็บแงบเจ็บแงบอยู่ยังแต่ซำนี้นะ
อื ม
ข่อยจนบ่ไปเท่าปานนี้เลย
โดยโดย โอ้ โดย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 
ข่อยยาเลย
โดย
ข่อยยังจื้อได้แต่ซ้ำ ลูกข่อยซ้ำนี้
อืม
ยังว่าอยู่ผู้ละจนผู้ละจนชินลมหายใจข่อยยังบ่ลืมแบบสิเอ้ยเรื่องนี้นั่น
<laughs> โดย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 ก็บ่ ให้เครียดแค้นไปเนาะก็
โดย
อยากให้หายทุกโศกแหละ
โดย
มานี่ก็ลุงก็ได้เอาเงินให้น้องพิมพ์ 10,000 กีบแล้วล่ะ
โดย
เพราะว่าให้กับมีมาซ้ำนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดยกระทั่งทีมงานเราก็สิได้ล่ำลาน้องพิมพ์เนาะโดยก็ได้เล่าเรื่องราวที่เป็นมาให้ลุงจันทร์ฟัง
โดย โดย
ให้ทาง FC เพิ่นฟังแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
โดยสบายดี
สบายด
น้องพิมพ์โดยีสบายดี
คือจังซั่นแหละเฮือนหลังบักใหญ่กับเฮือนหลังใหญ่
ขอให้ โด
ใหญ่ก็ใหญ่บ่สัตย์ซื่อหั่น
ยโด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 ย
ข่อยน้อยก็ยามันข่อยบ่โคดโกงไผ
แม่นแม่นแม่น น้อย โอเค พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเบิดเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ กระทางสาวพิมพ์ก็อาจสิเครียดพี่ๆน้องๆเพิ่นน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าลูกเพิ่นอยู่กับ ทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็ยั่วไว้เพิ่นว่าตอนนี้ก็สาวพิมพ์เพิ่นก็เลย เกิด โมโหขึ้นมาน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องกันเนาะก็ทั้งขอโทษขออภัยทาง FC ของเฮาเนาะที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง FC ของเฮาเนาะที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะก็คลิปลุงจันทร์ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี